สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2563 นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่อาการโรคซึมเศร้าบวกไบโพล่าปองกำเริบนะคะ หงุดหงิดมาก ควบคุมตัวเองไม่ได้นะคะ เบื่อเซ็งนะคะ ก็เลยต้องหนีมาสงบสติอารมณ์คนเดียวในป่านะคะ เพื่อนๆมีคนไหนเป็นโรคซึมเศร้าบวกกับไบโพล่าไหมคะ เวลาอาการกำเริบมันรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งมากเลยนะคะ ปองเข้าใจนะคะว่าทำไมคนเป็นโรคซึมเศร้าเขาถึงฆ่าตัวตาย ก็เพราะว่าเขาคงเป็นแบบนี้เนี่ยเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเข้าใจคนที่เป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็โรคไบโพล่านะคะว่าที่เขาฆ่าตัวตายที่จริงเขาก็ไม่ได้อยากฆ่าตัวตายนะคะ แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้นะคะ มันเป็นเหมือนเสี้ยววินาทีนะคะ ที่ทำให้เขาเบื่อเซ็ง ไม่อยากอยู่ในโลกนี้แล้วนะคะ